เคยฝันอยากมีบ้านเดี่ยว แต่พอเจอหลังนี้เลิกฝันเลยค่ะ ดูทั้งแบบมีเฟอร์และไม่มีเฟอร์ดูค่ะ กว้างใช่ไหมคะ เพราะ Grand V home บางนาเป็นบ้านแนวคิดใหม่ หน้ากว้างถึง แปด เมตร จอดรถได้ สอง คัน ให้ feel บ้านเดี่ยวทุกหลัง ถ้ามีบ้านแบบนี้ก็จะสามารถจัดมุมรับแขก มุมทานอาหาร มุมเก็บของตรงไหนก็ได้ หลังนี้มากับ สาม ห้องนอน แต่สามารถปรับพื้นที่ตรงนี้เป็นห้องนอนที่ สี่ ก็ได้ มีพื้นที่ข้างบ้านดียังไง ดีที่สามารถเนรมิตเป็นสวนส่วนตัวได้ นั่งชิลยามเย็นได้เลยค่ะ หลังบ้านต่อเติมครัวได้กว้างขวาง ยาวถึง หก เมตร ใครชอบทำอาหาร love แน่ ๆ มาเจาะ detail กันนิดนึงกับพื้นที่ใช้สอยจุใจ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ตารางเมตร ชั้น สอง กับ สาม ห้องนอนที่มี master bedroom โซนหน้าบ้าน วางเตียงนุ่มๆ น่านอนมาก และยังมีพื้นที่มุมนี้ข้างๆ ห้องน้ำในตัวทำเป็น walk-in closet สวยๆ แบบนี้ ไม่ต้องกลัวพื้นที่เต็มเลยค่ะโถงบันไดมีอีกหนึ่งห้องน้ำพร้อมสองห้องนอนของเจ้าตัวเล็ก ห้องนอนของลูกสาวตัวเล็ก หรือจะห้องนอนของพี่คนโตที่อยู่มาตั้งแต่เด็กก็ไม่ต้องย้ายห้องเลยทุกคน ตัวบ้านอยู่ที่บางนากม ยี่สิบหก ออกซอยไปเจอทางด่วนแล้ว เดินทางสะดวกมาก และยังมาพร้อมระบบความปลอดภัย ซี ซี ที วี ในโครงการ ใครชอบความเป็นส่วนตัวต้องที่นี่ค่ะ มีเพียง แปดสิบแปด หลังเท่านั้น แต่ส่วนกลางก็ครบเลยทั้งสระว่ายน้ำและฟิตเนสค่ะ จองวันนี้มีของแถมเพียบนะ ดูในแคปชั่นด่วนๆเลย